ไม่รู้จะกินอะไรถามกินไหนดี
ไม่รู้จะกินอะไรถามกินไหนดีทุกคนเคยกินซาลาเปาที่เขาเอาไปทอดปะ
เฮ้ยมันกรอบนอกนุ่มในนะอยากให้มาลองร้านนี้แม่รจนาซาลาเปาทอด
ยะ
เป็นซาลาเปาจิ๋วน่ารักกุ้งกิ้งชิ้นกำลังพอดีค่ะ มีทั้งไส้หมูสับหมูแดงไส้ครีมไส้ถั่วทองนี่แอบไปเห็นว่าเขานั่งปั้นกันสดๆหลังร้านเลยนะรับประกันว่าใหม่ทุกชิ้นแน่นอน
มี นี่ รับ
<laughs> คือแม่ค้าเขาปั้นเร็วมากกลัวไม่ทันคนกินแล้วที่สำคัญคือเขาทอดด้วยน้ำมันรำข้าวด้วยนะ
แล้ว
ใส่ใจสุขภาพผู้บริโภคสุดๆทอดเสร็จก็เสิร์ฟกันร้อนๆแบบนี้เลยเชิญหยิบตามสะดวกหกลูก
ท เชิญ หก
หกสิบ บาทแต่ถ้าหยิบสิบสองลูกจ่ายเพียงหนึ่งร้อยเจ๊คนนี้ก็หยิบสิบสองสิเรื่องอะไรจะหยิบแค่หกลูก
แต่ จ้า เจ๊
<laughs> ขอกินเป็นไส้ครีมก่อนเลยอ๋อ
อ๋อ
นี่ครีมเขาเป็นคัสตาร์ดไส้หอมหวานกำลังดีแล้วด้วยความที่น้องเป็นซาลาเปาทอดมันก็เลยกรอบนอกนุ่มในกินไส้หมูสับต่อเลยละกัน
นะ แล้ว กิน คือหมูสับเขาทำมาหอมอ่ะ
แล้วซาลาเปาชิ้นหนึ่งคือปั้นมากำลังพอดีคำเลยกินแล้วมันเต็มเต็มปากดีที่เห็นอยู่นี่คือไส้หมูแดงนะไส้นี้ทำออกมาได้หอมหวานเข้มข้นเลยไส้ละมุนนุ่มฉ่ำไม่แห้งเกินไปปิดจ็อบกันด้วยไส้ถั่วทองน้องมีความหวานมันแล้วก็มี
กิน ที่ ไส้ ไส้ ปิด น้อง
body ให้เคี้ยวเล่นแต่ก็ไม่ได้แห้งจนหนืดปากเกินไปกินเพลินแถมอร่อยแบบนี้ต้องบอกต่อชวนเพื่อนมากินด้วยเลย
แต่ กิน ชวน
<laughs> ตามมาลองกันได้ที่ร้านแม่รจนาซาลาเปาทอดในงานเทศกาลจอมพลเฟสครั้งที่หนึ่งงานจัดอยู่ที่ถนนจอมพลตรงข้ามในวัดบูรตั้งแต่วันนี้จนถึงแปดสิงหาคมนี้
ใน งาน ตั้ง ห้ามพลาด